Hey, bang her with that text, she's my number one. Rolling on my bed, girl, you can hit the blunt. Nighttime came, I can take you to the prom. No more boy jump, baby, don't leave me alone.
พาไปแซดวันนี้นะครับ เรามากับ Honda Civic Coupe นะ บอกเลยนะครับคันนี้จริงๆเป็นรถเก่าของเรานะ ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะครับ ลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์ไปแล้วทีนี้อยากขยับรุ่นนะ เราไปซื้อกลับมาแต่ลูกค้าใส่ของแต่งอีกแสนกว่าบาท
ทำเพิ่มมา
ตอนนั้นภายในเดิมๆเลยตอนนี้ลูกค้าใส่มาชุดใหญ่เลย ตัวรถก็บอดี้สวยกริบเลยนะครับ มีล้อนะ Enkei ขอบ 16 ล้อแท้ ลิ้นหน้า Mugen กระจังหน้า Type R ตัดหมอกตรงรุ่น สวยเลยคิ้วนี่ คิ้วเดิม ไม่เคยพ่นสีเลยเนี่ย บอดี้สวยคันนี้ เนียนๆได้ล้อแท้ ยางโตโยเบิกใหม่ แล้วก็มีปลายท่อนะครับ ทะเบียนยังเป็นทะเบียนเดิมตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ ที่ขายไป3 ปีที่แล้ว
เอาจริงลูกค้าแทบไม่ได้ใช้เลยนะ
ใช่ แล้วตอนนั้นเป็นภายในเดิมๆนะครับ อันนี้ลูกค้าไปใส่ภายใน ตัวนอกก็คือ EK9 นี่แผงประตู EK9 พวงมาลัย EK9 แอร์3ปุ่ม EK9 นะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนนวมด้วย นวม Airbag ตัวนอกนี่ผมพื้นจะเป็นอย่างนี้เลย จะเป็นแดงเลยเห็นไหมจริงๆเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เบาะเป็น SPG นะครับ หลังแข็ง รถเป็นเกียร์ออโต้นะ ไมล์เป็น SIR ยี่หาไมล์ Type R ใส่นี่ครบเลยนะ
แต่งครบเลยเนี่ยคันนี้
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวใส่ไมล์ Type R ให้
ใครหาใครอยากได้
ไมล์ Type R แพงกว่า
แพงกว่า
อ่ะ
โช้ค
ห้องเครื่องนี่โช้คแก๊ปนะครับ ตัวท็อปนะ ปรับ 3-2 ระดับ ก็แข็งอ่อนได้เลยตามใจชอบ เครื่องยนต์ก็เป็น B20B นะครับ เกียร์ออโต้มีฝานี่คาร์บอนหม้อน้ำมีเนียมหม้อน้ำมีเนียมกรองคาร์บอน บอดี้สวยกริบ เครื่องเกียร์แอร์จบนะ ไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลย รถครบเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปลองขับกันนะครับ ว่าจะขับขี่เป็นไงบ้างนะ ช่วงล่าง อัตราเร่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลย เดี๋ยวเราไป test drive นะครับ กับ Civic Coupe นะ เครื่อง B20 นะครับ เกียร์ออโต้นะ จริงๆมันก็ไม่ได้ซิ่งอะไรหรอกก็เครื่อง 2,000 เกียร์ออโต้ แต่ก็ไปลองดูช่วงล่างนะ ที่เป็นโช้ค strut ที่เขาใส่มา แล้วก็อัตราเร่งนะ test ให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าประมาณไหน ภายในก็สวยเลยอะคันนี้
นี่นวมแอร์แบ็กแอร์3ปุ่ม
ของ rare ของ rare ของ rare ตัวนอก
ผม EK9 นี่ครับผมแดง
ผมแดงเลยนะ
แท้นะ
พวงมาลัยก็ EK9 นะครับ แผงประตูเลย EK9 หมด เป็นเบาะหลังแข็ง SPG ช่วงล่างก็ได้อยู่
เงียบ หนึบ
ไม่มีกุ๊กกักอ่ะ ไม่โช้ค strut ด้วยไงแต่ก็ไม่ได้แบบว่านุ่มมาก
แต่ก็ไม่กระด้าง
ก็ ใช่เพราะว่ามันปรับเตี้ยไง
อ่า
มันจะได้แบบเวลาจ้ำมันจะไม่ขูด แต่โช้คมันสามารถปรับแข็งอ่อนได้อยู่แล้วถ้าเกิดลูกค้าอยากได้นุ่มกว่านี้ก็ปรับได้ ปรับได้32ระดับอ่ะ ก็ขับดี
เงียบ
ท่อไม่ดังเลย
เงียบมาก
ไม่ได้ยินเสียงท่อเลยเนี่ย
ใช่แอร์เย็น
แอร์เย็นแต่แอร์เย็นจริง
แอร์หนาวเลยครับ
เนี่ยกรอบแอร์อะไรเขาเป็นไอ้นี่หมดเลยนะเหมือนเป็นแบบลายคาร์บอน look อ่ะเนี่ยพวก เนี่ยตรงนี้เป็นหมด
ไม้เมยแคร์บอนหมดเลยนะครับ
เนี่ยตรงนี้ก็เป็น
ใส่นวมแอร์แบ็ก
คือคันนี้ก็แบบเรียบร้อย ไม่ได้ว่าซิ่งมากแต่ว่าขับใช้งานได้ขับเล่นได้ทรงหล่อของครบ
อ่า
ของ EK9 นี่ก็เท่าไหร่แล้ว
เอาจริงก็หลายบาทนะตอนนี้ถ้าซื้อใส่ใหม่นะ
หลายบาทหลายบาท พวงมาลัย EK9 เนี่ยไม่มีลอกมีนิดๆหน่อยเห็นนะสภาพยังดีอยู่
อ่า
ว่าคันนี้คุ้ม200,000 กว่าบาท
ใช่
เดี๋ยวไปลองอัตราเร่งกันหน่อยดีกว่าว่าประมาณไหน เดี๋ยวลอง kick down ดูนะว่าอัตราเร่งประมาณไหนนะครับอันเนี้ย เครื่อง 2,000 torque มันเยอะอยู่แล้ว
อ่า
ไวอยู่นะ
คือขับสนุกครับ
ได้อยู่อ่ะ
อ่า
เหยียบมาก็เอาง่ายๆไม่เหมือน D16 Y8 อ่ะเครื่องเดิมอ่ะมันจะอืดกว่านี้อันนี้มันได้เครื่อง
อ่า
2,000 นะ ขับดีใช้งานได้นะใครหาอยู่ก็ผมบอกเลยว่าคุ้มอ่ะราคา 200,000 กว่าบาทนะ 255,000 เนี่ยแล้วได้ของประมาณนี้เพราะปกติเนี่ยคูเป้มีตั้งแต่ 200,000 นิดๆแล้ว
อ่าใช่ครับ
แต่ภายในอาจจะยังไม่ใช่ EK9
เดิม
อันนี้ก็ครบอ่ะ ขาดแค่เบาะเพราะว่าเบาะเราใส่เป็น SPG หลังแข็งนะก็เป็นเบาะซิ่งนะครับเดี๋ยวไปเจอที่เต็นท์นะครับ
อ่า
จากที่ไปลองขับมานะครับคันนี้นะผมว่าก็ขับดีในระดับหนึ่งนะช่วงล่างนะครับก็ไม่มีกุ๊กกักนะครับได้โช้คแก๊ป32ด้วยตัวท็อป แข็งอ่อนได้เลยนะแล้วรถก็ไม่ได้เตี้ยมากนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะสูงกว่านี้หรือจะเตี้ยกว่านี้ก็ทำได้นะเพราะว่าเป็น strut นะครับสามารถปรับขึ้นปรับลงได้เครื่องเกียร์อะไรก็เปลี่ยนครบเกียร์เปลี่ยนครบอัตราเร่งดี
จัดให้ได้
แอร์เย็น ผมว่าคันนี้คุ้มก็ใครสนใจนะครับเอาไปเลย 255,000 บาทนะมาได้เลยเลสคาร์ ออโต้ช็อปนะเบอร์โทร 086 972 086 นะแต่อยู่นนทบุรีนะครับบางบัวทองไซน้อยใครมีแบบนี้นะครับอยากขายทักมาหาผมได้นะเบอร์โทรที่ผมให้ไปเลยนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังหารถรุ่นนี้นะครับที่เต็นท์ผมก็มีหลายคันตอนนี้มี2คันนะแล้วก็หาซื้อเข้าให้อีกนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง เลสคาร์ ออโต้ ช็อป นะครับแล้วก็ Facebook นะ TikTok เลสคาร์ ออโต้ ช็อป ไว้ด้วยนะครับ EP หน้านะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม